ข้าวเหนียวขอขอบใจขอตุ้ยกับแม่ตุ้ยพ่ิยู่มังนอบเสื้อขนมให้ลูกล้านกินขอขอบใจหลายๆไี่มีแห้งเด้อสิโอเคเด้อแย่ในคู่ผมใหญ่มากพี่น้องในคู่ผมท่านมาเห็นตะเรียบแจกเลยน้องสบายดีพี่น้องมือนี้เอาสิเป็ซคอนเทนต์แจกขนมเด็กหน่อยนักเรียนบ้านโอกาสหน่อยเบเนบ้านเขาเองน้อ บ้านฟังตุกขามกันเนาะผู้ดีคอนเทนต์นี่ก็มาจากู้ใหญ่ใจดีเนาะคือเอาตุยกาตุยว่าให้ไปแจกขนมเล็กหน่อยไปโอกาสหน่อยเนาะเพราะว่าบ้านโอกาสหน่อยเพราะถ้าได้กินเ็กเื้อบ้านท่าได้กินแล้วนอ่และก็เอาตุยกาตุยว่าให้ซื้อมักใหม่ไปเค้นตะปูเนาะบ้านน้องแต่งกับ้านโอกาสหน่อยเนาะเราให้เงินมาเป็นจำนวนลอยเรียนเนาะพี่น้องเนาะเราให้ใส่น้ำมันเศร้าดอนเนาะขอของมกขอบใจได้หลายให้ซื้ออาหารการกินเป็นลอยเรียนเนาะไปไปเบิงบัญาการกันพี่น้อง พี่น้องพี่น้องต้อนนี้ก็หอดห่านขายขนมเด้วยเนาอมาเลือกเอาไว้ซีเอาขนมยังไงน,นี่พี่น้องปกติเป็นไรซาแปดเบิดนี่เป็นว่าเอาบุญน,นำกันเป็นไรซาเจ็ด่าไม่ขาดใช่ดิือว่ารวมทั้งเมด เก่าแสนสี่พันเนาะแม่บ้กงบงบงบแปดแสนหาถือว่าใกล้ใกล้ไปได้นึงเนาะหมไปยังหมไปยังแสนแสนสามทั้งมดมันถือเท่าไหร่ามหาแสนสามสิบนเนาะรวบไปจไปเลยโอเคสองแสนแนสสองแนสามนสีกับเสนสามหาแสนสามหานาสิบพัเนาะเอบินเลยโอเคบินมาขอเลย พี่น้องนี่คือขนมสืบว่าทั้งหมด,นดเนาะเอากระเชาไป้ายเป็นมีเลยไปหอดผางนั่นจากสีจีกออกเป,ป็นทงเป็นทงนมหมักใหม่ไปเค็มกระปูหมักใหม่ช่างมาผดมาเรือเถิดเถิดที่เอาผดมาเรือนี่ยผมเป็นยังเลยพี่น้องมันแท่งผดแทงเรือนี่แหละจะเบิ่งพังตะว,วันซองหน่วยนี่ อะไรวะเสตหนึ่งมาถึงรัวหายิพัดหากบางใหม่อันนี้มาอันนี้นี่แซ่บลินี่น้องพี่น้องมาดิชิเช็คเครื่องเนาะหมากอ่างงโล,โล,โล,โล 60, สองโลโลละหกสิบพันสองโลเป็นแทนเศร้านี่หมากอง,ง,อง,งุ่นลตัวนี้องุ่นรุดหน่อยไหลเม็ดขั้นมากง่ายบ่เสบ่สมโลละหกสิบพันนี่สองทุงละโลนี่วัดบ้าน้องแตงอันนี้วัดบ้านนุกระหน่อยเนาะหมากซาลี่ สองโลโลละ 40, 000, 180, 000. สี่สิบพันเป็นแปดสิบพันซาลีอันนี้คือซาลีเนาะวัดโอกาสน้อยอันนี้วัดน้องแตงบ้านนี้ต่อไปมะเกียงสองโลโลหารสิบพันเป็นแสนหนึ่งมะเกียงวัดน้องแตง ตัวนี้เมื่อกี้หั่นวัดโอกาสหน่อยมันบูธึงโลเขาเลยแทแปปยนไม่เปิดใส่น้ำบานนี้แาลี่โอ้โหเลยบ,บานนี้เมื่อกี้แอปเปิลสองโลโลล,ละหกสิบพันแอปเปิลโลหนึ่งวัดน้องแตงตัวนี้แอปเปิลวัดโอกาสหน่อยแหกไว้เด้อคนละครึง่งบานนี้ซาลี่เล้วยมมากมากพิล่าโลละสามสิบห้าพันสองโลเจ็ดสิบมากพิล่านี่พี่น้องมากพิล่า หมาแอปเปิลได้นี่มากพิล่าไถ่กันหมากทับทิมนี่แหละนี่หมากพิล่าตัวทงตัววัดน้องแต,ต่ตัววัดโอกาสน้อยหมากสมโบ้สองหน่วยโลลาโลลาเศร้าพันฮาโลถึกแซนหนึ่งนี่คุณละหน่วยน้องแต่งหน่วยหนึ่งโอกาสหน่อยถึงหนึ่งถือว่าครบมากใหม่เนาะหลายหมากมีหมากแอปเปิลหมากเกียง mak pila, laka mak angun, laka mak sali, mak somo. No, somo, wang wiang, somo kasi, no haripat mo nini po. Oh. <laughs> satu, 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 <laughs> satu, satu, anu -tani. วินีมโตสัพสันตวาสิโตสัพเวรมติการตุลลังสาต์ี่จาน้จะาสตากุองค์นีอกคตยอ้วยองนสนเร่องมาถวายเป็นมากหม่อแก่นุงซามในวัดี้ใช่ครับในวัดนี้พอจมเกิดเป็นบุ่เป็นกุศลเป็นพระนี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็ล่งขาเคือ ถ่ายเือะถ่ายเือเกือกแลังมาพูโอ้แต่ว่าน่ามากผูด,ดีฝนตกบนมือบน้ขึ้นน่ามากโอ้บาน,นักอยัวเือเพื่อนได้แลนเที่ยวดิพี่น้องเที่ยวเพื่อนรอคือเก่าเู้เปล่าไหมไงลงเือะด้วยวเ <laughs> ซื้อกันกับร้านข่อยนี่พี่น้องมักมันหักมันนี่กับร้านข่อยกันพี่น้องกันคือกันพี่น้องกันกี่ไงและวมันมันบอกเขาเมื่อกี้ทาเลยเขาทานัวเหยียดปุ๊บทาตัวมันบวมมานะะไปพี่ก็ได้ครับมันบวมเว้ยมันลวมมาอยู่ห่มันลวมบ่เขาบวมไม่พัวก็ได้ราคานี่แน่นี่เนาะ บนนี้ไปทาน,ไปานดีกัได้ไหมไปทานดีเพราะว่าสิปเปเท็นของใหม่จะปูก่อนเอะบบกจอยบวกจอยนี่พี่น้อง ยวมาหาคู่เนาะยูคู่นอนเพือนใดเข็บอยู่ไหนก็ได้เขาเป็นยางงานบอกเข็บอยู่ไหนก็ได้ฮะบเน้ะบ่อาวาหรือแม่นบ่ Nó khô cái nó khét bằng mày ừ. Bởi đi nhìn đâu nó ừ. Rồi Rồi ừ. Rồi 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 โอ้ไดนด้วันี่ได้ยินด้ยนียเออได้ยินเจ็ดเจ็ปีอย oh, huh. ูอแค่เพ oh. right ื่อเอื hmm. ่อใครกไปู oh. ันได้ยินเปิไฟเยเปิดไฟเยอาวนาไปแล้วโอ้อายุลอยจ็ปีแล้วอายุจ็กปีแล้ว บ่อปูหาอยู่จากปีแล้วฮอนเราบ่อลอยฮอนลรบ่อลอยลอยฮอนฮอนเรบ่อลอยนักพัาดดอ้โเกิดมาเห็ดหลนนะคอยจะเกิดมาเฮ็ดหล่ะเกิดมาเฮ็ดหล่นน้อยเกิดมาเฮ็ดหล่นยูใช่หรอ้องแดงน้อแดงด้วย เนาะครับเกี่ยวตัวนะได้3คํารองนี่จํามากคือครับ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 

หมดเแล้วลอยปีอะไรพอลอยปีลอยป้ายเนาะคือว่าในแข้งสวัตรนี่ปูนี่พันซาลายกระหมู่ยังเสร็อาจารย์นายทะลวงอียังเดี๋ยวดิจัดพอดยังยังนี่ถือว่ารุนเลนมั้ยเนาะแท้พี่น้องมีทือว่าเราอยู่ในกุฏิผมเื๋อเนี่ยแต่ใครอยู่ไหนเนาะหมอขนมีซิอยู่บังค่อนี่อยู่บังค่อมบางใหม่มาเลย มันมาด้วยมาแต่ไทยโดยมาแต่ไทยมาแต่ไทยพวกตะบอกขาละบาทเท่าไปซื้อมาแต่ไทยปูอยากกินตัวไหนดิตัวนี้บ่ตัวนี้บ่เลือกกินโลดนโลนี่นี่อร่อยนี่บริคอทราบตัวตรงเนาะโบลาเด้อมาดีเด้อเมื่อก่อนมาดีโดยเอาพี่น้อง ลาวเขทำนี่แล้วแป้งบ่ฮะบ่เดี๋ยวแป้งบ้านน้องแป้งนี่นี่นี่บ้านน้องแป้งนี่เมียแป้งด้วยด้วดยลูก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 แป้งโอ้แล้วจื้อแม่คอยพี่น้องลูกของแม่แป้งนี่ด้วยลูกคนนี้ลูกคนนี้มีลูกคนส่งด้ยนี่บ้านแล้วก็วัดพี่น้องวัดแล้วก็โซนวัดแล้วก็ห้องเฮียน นิ <L an> ้งเฮียนบาดโอกาสน้อยถือแท้แม่อคอยขนบาดนี่ได้พี่น้องคอนโอกาสน้อยเลยโอ้หงเฮียนใหม่เนาะแต่ข้าจะยกเฮียนมันไปอีกสีเน้อล้างเก่าเนาะมันคว้ามาหิเนาะโอ้เฮียมทะเละาะใส่ได้หน่อยเนียเหียมร้ายป่ะนี่มาม่าพายอะไรขนมมาเขา่าแถวเลยหอดปอดอะไรคงเฮียนนี่ ขอไปะไรนีป่ปนัมปน <laughs> โอ้ทรงผมบอกแก้วม่ได้สกผมหลุดเก่าไปเนาไม่ได้ยุ่เก่าซูนมันสกผมนี่แหน่เนาะเลยเฮ้ยมาโอ้จะได้ไปซืิอทงมาแต่มาหน่อยสิเนี่เฮี่ยเอ้ยยากมัน ไม่เป็นลูกพ่อ บวกาบวกไฟก็มาติดที่ อยเชลคนไปทังบ้านเห็นเองน่อยอยู่ทั้งบ้านผูเขาไปในล่งหรือว่าผูเ่าผูแกแจกเลยหรือว่าพ่ขาเมื่อวานมเด้่นานคนนี้ถือว่าเชไปแจกคนเ่าทั้งบ้านมาเดอคนเถาอุ่มนานมาวันนี้ามดีแน่นึงม้าาเมื่อ้าขมาขมาขมามาขมามาขมา ไม่คร okay. okay. ับโอเคมามาักขอาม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 าขอตามขอเ้อะขอตา้มขอเ้อะนัข่ามาขอตั้มขอเยอขอขอบใจขอตุยกัแม่ตุยที่อยู่มั่งนอซื้อขนมให้ลูกล้านกินขอขอบใจลรย นี่มีแห้งเ้อสิด้เอะแ้งนี่คู่เบานี่คู่มทนบ้าเนอเกีแจงเลยนาะทีเรือนีุ่้มเรือนี่นุมันดก็ค่้นนเกียนนแ่พกค้นมนะนมถือว่าใครกุ้นพีน้องซุ่มเรือนี่คนสแกสจะงยางและคนไิหิวไป็ลกงบ้านเจอเล็กหน่อยเจอคนเท่าก็สสแกงกไปเลยถือว่าคนพ่อขามเมื่อบ้านคอยเนาะไป เฮียเยี kind of like ่ยนปอร์อะไรเน่นี่นักเยี่ยนนี่ยเฮ้ยทั้งห้องห้องเดียวนี่บ่โอ้เบ็เดียวก็บ้านโอ้เปเดียวก็บ้านน้องแกงเนาะเยี่ยนห้องเดียวนี่อันนั้นคอยถามแน่ในคู่จะคดนี่ยในในคู่คนเดียวเนาะโอ้เบ็เดียวก็บานของคำว่าเนาะถามคอยถามจะเนี่ยแซ่บบ่ขนมแซ่บแซ่บบ๊อขนมเออเยี่ยกับเก่งเด้อ เาเมื่อก่อมาหนีไปไปเมื่อเอาไปเลเดนังอยู่นี่เรียกงัวไปเกาให้งัวเลี้ยแต่ไม่มาเลี้ยงง่อเลยนี่บอกงัวฮะโอ้ยจะกินด้เลยจเป็นเครืองงัวอะไรไหน

เอ้าอย่าอมพราเอ้าโอเคนะร้องๆดิคุมมลิครับคุ้มดิคุ้มด่โอ้ได้เว้นได้ขึ้นมอาใหญเลยวันนี้ใครมาที่ไหนขนมดิเอาเอาเอาตาาเอาบอลแล้วปลุดเมือเอา เอาเอาเอาฮะกนไทยโหลดพวกนักรนุเวียดนี่เอาเอาเอาไปดกเอานุ่งหนึ่งเอานิดโลด้กระนุ๊ีโอเคบาบายครับันี้ฮะ บางยานี่แจกปุ่มตัวนั้นตากรองมาลืมถ่ายโอ้ยแจกขนมเบรนแล้วอวยมากว่าคงไม่ได้ถ่ายได้เพราะว่าเน้่เบาแน่น่ะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าแล้วเลยเนาะแจกขนมก็มีตาบาสีเมื่อระวังทาเหือพี่น้องเบิ่งเหือดพอูดเหือเหือยังขามไปคอนอยู่ฝั่งนาะแม่เนี่ยพี่น้อง หอนแล้วทีมงานพี่น้องใส่ขนมเรือเว้ยยังเรืออยู่นลำบ่นี่น้อยหนึง่ง <c> ไ <oughs> ปปวดพวกนั่นงทายอยู่แคบห่พะพวกนั่งทายอยู่แค่แจงโลภุณาทงโลทงฮะพี่เด้อให้ยคาเหืออะไรขนมเนี่ยคาเหือจ่ายเป็นขนมพี่น้องขอบใจเว้ย ไปพวกอยู่เท่งเลือดแจกหลบภูราทงละทงอ่ะแจกเลยภูราทงกันไปเาพี่น้องตอนนีก็ถือว่าเดี่ยวรลกิจเนาะขามมะฮอดบาทเนาะอย่าคู่เราว่าพวแป้งเรา่าเพราะว่าลูกลูกเราว่าเราบริยิน เราหายเราหายเล็กีิได้ไหมเราหายปัญหาเราดให้ค่อยเอาพี่น้องสุดท้ายนี่ขอขอบใจพี่ทุกคนที่เขาว่าส้มนอติคาบุรีเรียกขอขอบใจเอาตุยเอาตุยเนาะขอให้อยู่ดีแม่อายู่มันคนนึ่งชือว่าสุดยอดเลยการหนึ่งปันของเอากระบาดเนาะสุดยอดบอลคำเดียวว่าสุดยอดเลยสบายดีบ๊ายบาย